ว้าพี่น้องเอ้ย ปูปลาหน้านับมันนี่ขึ้นมาหลายแท้ พี่ลึกเนาะปลาเนาะ ปลาที่โต ปลา คุณ
เพิ่นว่าเท่าใด
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้จะเป็นปลาหลายเนาะมื้อนี้วันที่18เดือน6ปี2021เด้อพี่น้องเด้อ
ตั้งตูโด120,000
โอ้แต่สะออนเนาะใหญ่เป็นใหญ่ ที่โซพี่น้องเอ้ยปลาตองพุ่นนะ แล้วขูดเอาให้เลยได้นี่ โอ้ยสิรุ่นไข่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้
กว่าได้บ่สาว เออ
ไข่บ่ไข่บ่ อุ้ยไข่เป็นไข่พี่น้อง จะสะออนเนาะตัวนี้หาโลปลายเนาะตัวนี้เนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องโอ้ยมื้อนี้มาพบกับบ่าวตุงพากินอีกแล้วเนาะ มื้อนี้บ่าวตุงสิพามาตลาดดาวเฮืองเด้อพี่น้องเด้อวันที่18ได้มื้อนี้นะเดือน6ปี2021มื้อนี้ตุงสิมาจ่ายตลาดเนาะได้ยินว่าปลาขึ้นอีกแล้วพี่น้อง สิพาทานผู้ชมมาเบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อนี่เห็นบ่ทั้งหลังเฮานี่แม่นตลาดดาวเฮืองแขวงจำปาสักเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางหน้า จักหน่อยบ่าวตุงสิพาไปเบิ่งในตลาดเนาะ มื้อนี้ปูปลาหน้าน้ำได้ยินว่าขึ้นหลายได้มื้อนี้ว่าปลาเพี้ยขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋เดี๋ยวตุงสิพาไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งนำกันบัดนี้หลายเด้อมื้อนี้เด้อ ปลาที่โซพุ่นน่ะ โอ้ปลาแขตัวบักใหญ่นึง มื้อนี้โล25เพิ่นว่าปลาเพี้ยโล25มื้อนี้ ปลาขึ้นหลาย โอ้ปลาเพี้ยปลาเพี้ยพี่น้องปลาเพี้ยขึ้นหลายเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ปูปลาหน้าน้ำ เรื่องปากเซเฮานี่จะมันหลายแท้ๆ พุ่นน่ะ โอ้ปลาอิหยังก็มี พวกปลาหลาย ปูปลาหน้าน้ำหลายแท้ๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ปลาเพียพี่น้องเอ้ยหลายแท้ๆมื้อนี้ คนมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เต็มเต็มเต็ม
แม่ค้าเพิ่นว่ามีแต่ตัวไข่ได้ช่วงนี้ มาเบิ่งภาพบรรยากาศ ปูปลาหน้าน้ำ
บ่ตัวดอก อาจจะโลก เอาไปขายบ่ เอาสามโลสี่ ใส่ตัวเองจะโล 3 โลนะ
เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเอ้ยมื้อนี้ วันที่ 18 เดือน 6 ปี 2021 ปูปลาหน้าน้ำของแขวงจำปาสักเข้าขึ้นเอาแท้เอาว่าเด้อพี่ เต็มตลาดตะเล โอ้ สุดทางเลยพี่น้องเอ้ย สุดทางเลยเนาะ มีแต่ปูแต่ปลา ไผมักปลาชนิดใดมาเลือกกินเด้อ ปูปลาหน้าน้ำหลายๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะย่างไปทางไหนก็มีแต่ปูแต่ปลา ปลาหลายแต่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เด้อหนึ่งปลา
ห้าบ่ ปลาหลาย นะแขวงจำปาสักเข้ามาเนี่ยปลาขึ้น ย่างไปไสก็มีแต่ปูแต่ปลาพี่น้องเอ้ย
ขอโลสาม
มีหมดทุกปลา
ตองโลหนึ่ง
ขึ้นบ่หรือว่าอันนี้
อันกูโล120,000
โอ้แต่สะออนเนาะใหญ่เป็นใหญ่ ที่โซพี่น้องเอ้ยปลาตองพุ่นนะ แล้วขูดเอาให้เลยได้นี่ลูกค้ามาสั่งแล้วแล้วก็ขูดเอาให้เลย
ขูดให้เลยโลด
บริอันนี้มัน แถมฟรีเอ็นบ่ขูดให้ฟรีเอ็นบ่
ขูดให้ฟรี
สุดคุ้มเด้อพี่น้องเด้อ ปูปลานาน้ำเมืองปากเซเฮามื้อนี้หลายแท้ๆ
จำปาสักเมืองลาว
แขวงจำปาสักเมืองลาวเฮา ย่างไปไสก็มีแต่ปลา
ปลา
อุดมสมบูรณ์แท้ๆเด้อพี่น้องเอ้ยปีนี้
เมืองลาวเฮาบ่น้ำบ่ท่วม
เมืองลาวนะบ่ว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยปูปลานาน้ำในแขวงจำปาสักนี่
อันเดียว
แม่ค้าเนาะ ซื้อปลานำเพิ่น เพิ่นก็ขูดให้พร้อมนะฮะ โอ้ ปลาตองนะ ขูดให้เพิ่นเบิ่งแหน่นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิไปซื้อปลาเพี้ย ภรรยาเพิ่นกำลังสิไปซื้อปลาเพี้ย กำลังเลาะซื้อปลาอยู่พี่น้องนี่ เบิ่งความหลายของปลาบ้านเฮา ปูปลานาน้ำเมืองปากเซเฮา หลายแท้ๆ เลาะซื้อพี่น้องเอ้ย เลาะซื้อ บ่ฮู้ว่าสิซื้อร้านใด ร้านใดก็มีแต่บักหลาย โอ้ย หลายแท้หลายว่า เพิ่นกำลังคั่วพี่น้องเอ้ย ปลาเพี้ยพุ่นน่ะ ตัวบักใหญ่ จักโลหั่น ปลาไข่เต็มท้องอีก เพิ่นคั่วให้พร้อมนะเนาะ
มีอยู่ จักโต
โอ้ย สิลุ้นไข่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้
คั่วได้บ่สาว เออ
ไข่บ่ ไข่บ่ อุ้ย ไข่เป็นไข่พี่น้อง แต่สะออนเนาะ ตัวนี้ 5 โลปลายเนาะ ตัวนี้เนาะ 25,000 แต่ว่าเนาะ มื้อนี้เนาะ โอ้ย แต่สะออนเด้ ปูปลานาน้ำหลายแท้ๆ พุ่น หมกขี้ปลา ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง ปลาตัวนึง